คุณผู้ชมมันมีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นเป็นการยิง2ศพด้วยกันคุณผู้ชมฮะแล้วคนก่อเหตุอายุ70กว่าแล้วนะเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านคุณผู้ชมฮะจุดเกิดเหตุวันนี้ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งเหตุบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีเหตุการณ์ยิงกัน2ศพเกิดขึ้นที่ซอยบุญถนอมตำบลสำโรงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการบ้านจุดเกิดเหตุหลังที่คุณผู้ชมเห็นเป็นบ้านหลังคนตายและคุณผู้ชมเห็นบ้านหลังสีฟ้าข้างๆกันไหมนั่นคือบ้านหลังของคนก่อเหตุถามว่าปมการก่อเหตุเกิดจากอะไรมันจะมีภาพลักษณะเป็นไอเมทัลชีตอ่ะเหมือนหลังคาสังกะสีอย่างนั้นนะฮะแปะติดอยู่ข้างๆที่บริเวณฝาผนังเดี๋ยวเปิดภาพอินเสิร์ตขึ้นมาหน่อยคุณผู้ชมเห็นไหมส้มๆนั่นนะขวามือด้านบนสุดตรงนี้เป็นปมเหตุที่คนก่อเหตุบอกว่าเขาไม่พอใจที่ฝั่งของคนตายมีการเจาะกำแพงแล้วติดตั้งไอ้ฝาเมทัลชีตอันนี้ขึ้นมาลักษณะคือขวงกำแพงเพราะกำแพงนี้คนก่อเหตุคือนายมานิต73เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านแล้วอดีตผู้ใหญ่บ้านมีศักดิ์เป็นอาของฝั่งคนตายด้วยคนตาย2ศพเป็นหลานทั้งคู่ถูกไหมคนหนึ่งหลานแท้ๆอีกคนหนึ่งคือหลานสะใภ้คือคุณอำนาจกับคุณสุรินทร์2คนถูกยิงตายคาบ้านพักของตัวเองคุณผู้ชมฮะแล้วมานิตหลบหนีออกจากพื้นที่ล่าสุดต้องบอกแบบนี้ถูกจับแล้วก่อนจะไปดูตอนจับผมขออนุญาตเปิดภาพกล้องวงจรปิดหน่อยการยิงครั้งนี้คุณผู้ชมฮะ ที่บอกทะเลาะกันแค่เรื่องกำแพงไอ้เจาะเนี่ยแหละรำคาญเสียงกำแพงเดี๋ยวเอาตอนที่น้องต้าเลยได้ไหมที่เราใส่ซับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า จะได้ยินเสียงปืน10นัดแล้วณเวลานั้นญาติของสองฝ่ายก็อยู่ด้วย คุณผู้ชมฮะแล้วภาพกล้องวงจรปิดที่เห็นผมขออนุญาตเปิดช็อตต่อมานิดหนึ่ง 9:46 นาทีได้ยินเสียงปืนดัง10นัดใช่ไหมวันนี้ต้าเนี่ยมันจะมีลักษณะคือเสียงโวยวายตอนก่อนจะเกิดเรื่องแล้วเสียงปืนดังหลังจากนั้นลูกของมือปืนร้องฮะ คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมสภาพแล้วเปิดภาพตรงจุดเกิดเหตุวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานผู้การของจังหวัดสมุทรปราการพลตำรวจตรีวิชิตบุญชินวุฒิกุลลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตัวเองพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเจอปลอกกระสุนปืนไม่ต่ำกว่า10นัดดูจากเสียงปืนเนี่ยฮะยิงรัวแบบเป็น10นัดอ่ะแล้วลักษณะการยิงเท่าที่ทราบนะน่าจะเป็นการเดินเข้าไปแล้วไปยิงถึงในบ้านเลยคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวภาพขวามือผมขออนุญาตเปิดเปลี่ยนเป็นภาพนี้หน่อยมันจะมีภาพนาทีที่นายมานิตอ่ะถืออาวุธปืนแล้วเดินเข้าไปลักษณะเหมือนเข้าไปจ่อควบคู่กับเสียงปืน10นัดเอาไว้คุณผู้ชมแล้วคือเนี่ยพิสูจน์หลักฐานบอกว่ากระสุนมันเกลื่อนหมดเลยอ่ะแล้วศพคือนอนตายอยู่ในบ้านคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกลับมาตรงนี้ฮะ ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมคนก่อเหตุคือมานิตหลบหนีจากพื้นที่สมุทรปราการขับรถออกจากที่เกิดเหตุทันทีหลังจากนั้นไปปรากฏตัวอีกทีหนึ่งอยู่ในท้องที่ของแสนสุขฮะในพื้นที่ของชลบุรีเปิดนาทีที่มีการล็อกตัวหน่อยวันนี้ผู้สื่อข่าวเราแจ้งเข้ามาบอกว่าตัวของนายมานิตเองเนี่ยมีการขับขี่รถหลบหนีออกไปในพื้นที่ของอำเภอแสนสุขแล้วก็ไปถูกล็อกตัวได้คุณผู้ชมฮะเบื้องต้นเองวันนี้ฮะมันจะมีภาพนาทีล็อกตัวใช่ไหม นี่อันนี้ตอนคุมตัวไปที่โรงพัก
ค่ะ
มันจะมีนาทีตอนที่ถูกล็อกตัวอยู่ข้างถนนแถวแถวถนนทางหลวงหมายเลข7คุณผู้ชมฮะ แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจสะกดรอยตามตั้งแต่พื้นที่สมุทรปราการนี่
ลุง มา
เราต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ฮะเพราะว่าตำรวจเองเนี่ยเขามีการสะกดรอยจากพื้นที่สมุทรปราการตามไปเรื่อยๆถูกไหม
ค่ะ
แล้ววันนี้โอ้โหดูดิตอนเดินลงมาเหมือนแกจะไม่มีแรงแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
80 กว่าโล
เนี่ย
อายุ 73 ล่าสุดเห็นบอกมันมีคำรับสารภาพเขาตอนที่นั่งอยู่ในรถใช่ไหมเจ้าตัวเองเนี่ยให้การว่ายังไงบ้าง
อืม ใช่ค่ะ คือตัวของคุณมานิตผู้ต้องหาเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็ถามนะคะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยคือทำไมถึงขับรถมาที่แสนสุขชลบุรีเขาก็บอกเขาขับมาเรื่อยๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมาเที่ยวแล้วกะว่าจะมานอนพักที่นี่สักคืนนึงกะมาเปิดโรงแรมแล้วจะเข้าไปมอบตัวในวันพรุ่งนี้ส่วนเรื่องของอาวุธตำรวจยึดเอาไว้แล้วที่สำโรงค่ะแล้วก็ยืนยันว่าปืนเนี่ยมีทะเบียนคือเขาบอกนะว่าลูกสาวเนี่ยห้ามแล้วแต่ตัวเองโมโหทนไม่ไหวจริงๆ
ก็พอมีเรื่องแล้วมันก็ขับมาเรื่อยๆไม่รู้ไปไหนไง
เป้าหมายตรงนี้คือไม่รู้จะไปไหน
เป้าหมายคือที่มาบางแสนเมื่อก่อนไม่เคยไปเที่ยวคือจะมาหาที่พัก
เคยมาเที่ยวก็เลยจะมา หาที่พัก
หลบสักวันหนึ่ง
ที่หลบว่างั้น
นะหลบสักวันแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะ บอกลูกสาวไว้ว่าจะไปมอบตัวแต่วันนี้มันไม่หยุด
อ๋อก็คือเราจะเดินทางไปมอบตัวอยู่แต่ว่าวันนี้คือเราไปมาหลบก่อนหาที่พักก่อน
ครับ ครับวันนี้
แล้วอาวุธปืนคุณลุงเอาไว้ไหนครับ
ตำรวจเห็นลูกสาวบอกว่าตำรวจที่ลงใต้เอาไปแล้ว
ฮะ
ตำรวจที่ลงใต้เอาไปแล้ว
ตำรวจที่สำโรงใต้เอาไปแล้ว
ตำรวจกระโทรศัพท์เอาไปแล้ว
อ๋อเป็นปืนประจำตัวเหรอฮะมีทะเบียนไหม
ครับมีทะเบียนครับ
มีทะเบียน แล้วเราทิ้งไว้นู่นเหรอครับ
นะ
เราทิ้งไว้บ้าน
อ๋อไม่พอนั่นก็เอาวางบนโต๊ะที่บ้านนะลูกสาวก็เก็บไว้ลูกสาวก็ห้ามบอกว่าพ่ออย่าไปมีเรื่องเราอยู่ระหว่าง ลงทัณฑ์2 ปีตอนนี้มันทนไม่ไหวมันด่าทั้งด่าทั้งท้าอะไรอย่างนี้
อ่า
จะ 80แล้ว70
เรา
กว่าแล้วก็จะไปสู้มันกันนะก็เอาปืนมันยิงมันเลย
อ๋อ
เรื่องเลยมันท้าด่าหยาบคาย
คือเราตั้งใจไปยิงเลยเนาะ
ก็
ถูกไหมโหด
มันก็ตั้งใจครับเพราะมันโมโหที่เขาด่า
โมโหที่เขาด่า
แล้วก็ท้า
อืม
ก็ขอโทษที่มันวุ่นวายไปหน่อยเพราะมันทนไม่ไหวจริงๆ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่า บ้านเนี้ยทะเลาะกันมา17-18 ปีแล้ว
อ๋อทะเลาะกันมา
ทะเลาะกันมาทั้งตัวคนที่ตายแล้วก็ทั้งตัวแม่คนที่ตาย
คุณผู้ชมฮะเห็นคุณลุงแกบอกมาคุณมานิตบอกว่ามันเคยมีปัญหากันเป็น10 ปีมาแล้วเคยทะเลาะกันตั้งแต่รุ่นแม่จนกระทั่งวันนี้มาเป็นรุ่นลูกแล้วก็มาเป็นรุ่นหลานคุณผู้ชมฮะทะเลาะกันอยู่แบบนี้แล้วปมแค้นล่าสุดเพจอย่างที่คุณผู้ชมเห็น แค่เจาะรั้วบ้านแล้วทำให้ฟิวขาดวันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะคือครอบครัวของคนตายก็มีความกังวลเหมือนกันว่าคนก่อเหตุเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านกลัวว่าเขาจะมีอิทธิพลหรือเปล่าแล้วก็มีอาวุธปืนด้วยปืนนี่เห็นบอกเป็นปืนประจำกายตอนสมัยเป็นผู้ใหญ่และคุณผู้ชมฮะปมการก่อเหตุที่เห็นเลยผังตามข้อมูลที่คุณผู้ชมเห็นก็คือแค่กำแพงบ้านเท่านั้นแหละกำแพงเนี้ยฝั่งคุณลุงมานิตกำลังบอกว่าเขาเป็นเจ้าของกำแพงแต่บ้านมันอยู่ติดกันซ้ายคือบ้านมือปืนขวาคือบ้านคนตายคนตายกลับมาบ้านบอกไม่อยากเห็นหน้ามือปืนก็เลยเอาไอ้เมทัลชีตสีส้มๆเนี่ยมาเจาะติดกำแพงเอาไว้แต่มันต้องเจาะเข้ากำแพงถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเช้าได้ยินข่าวบอกว่าน่าจะเป็นเพราะทำเสียงดัง มันน่าจะหลายปมด้วยกันแหละ
ค่ะ
แล้วก็เป็นปมที่ทำให้ยั่วยุตั้งแต่ในอดีตที่บอกเคยทะเลาะกับแม่เขาเดี๋ยวจะบอกให้ฟังปีที่แล้วก็เพิ่งเอาไม้ตะพดอะไปตีหัวแม่คนตายผ่านมาปีหนึ่งยิงลูกเขาตายฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้มันมีภาพกล้องวงจรปิดวินาทีที่มีการล็อกตัวได้สำหรับตัวของมือปืนก็คือมานิตฮะ เปิดภาพกล้องวงจรปิดขึ้นมาหน่อยฮะจะมีภาพกล้องวงจรปิดวินาทีตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเองต้องบอกว่าตอนนั้นเข้าใจว่าเข้าบางแสนแล้วรถมันติดใช่ไหม
ใช่ค่ะคือเป็นช่วงจังหวะที่เหมือนรถกำลังติดพอดีตำรวจเนี่ยเขาขับตามประกบมาตลอดอยู่แล้วพอรถติดจังหวะเนี้ยค่ะตำรวจลงจากรถแล้วก็วิ่งไปล็อกตัวให้คุณลุงมานิตเนี่ยลงจากรถเลยแล้วก็นำลงมาตามคลิปที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูไป
คุณผู้ชมมาแล้วเปิดควบคู่กันหน่อยหลังจากนั้นเองเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการคุมตัวนายมานิตมือปืนฆ่า2ศพไปที่โรงพักสภ.แสนสุขแล้วก็มันจะมีภาพบรรยากาศตอนที่นั่งควบคุมตัวอยู่ภายในห้องสอบปากคำตำรวจเนี่ยเขามีการทำบันทึกจับกุมแล้วสอบปากคำที่นี่เลยก่อนจะนำตัวกลับมาในท้องที่เกิดเหตุก็คือสมุทรปราการถูกไหม
ค่ะ สภ.สำโรงใต้
เนี่ยฮะ ดูสีหน้าอาการ อายุเยอะแล้วอ่ะ 70 กว่าคุณผู้ชมฮะแล้วที่วันนี้ครอบครัวของมือปืนเขาก็กังวลใจเขาบอกว่ากลัวว่าพ่อจะคิดสั้นวันนี้เองเนี่ยครอบครัวของคุณมานิตแกก็มีลูก
ค่ะ ค่ะ
ลูกเองก็ถูกนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักสภ.สำโรงใต้คุณผู้ชมฮะแล้วมันมีจังหวะหนึ่ง คุณลุงมานิตตอนถูกคุมตัวได้แล้วตำรวจเองเนี่ยเขามีการให้วิดีโอคอลพูดคุยกับทางนี่เนี่ยจังหวะเนี้ย แล้วมือปืนพูดออกมาประโยคนึงคุณผู้ชมฮะทำนองบอกว่า เขาขอโทษผิดไปแล้วแล้วเหมือนจะคิดสั้น
ผิดไปแล้วใช่ แต่ เขาบอกว่าพ่อไม่ยอมติดคุกตอนแก่หรอก
โอ้ย
พ่อติดคุกไม่กี่วันก็จะไม่อยู่แล้วพอลูกสาวได้ยินแบบนั้นน่ะก็รู้เลยว่าพ่อเนี่ยเริ่มจะคิดมากแล้วก็เลยปลอบพ่อไปว่าพ่อไม่เป็นไรอย่าทำเลยเดี๋ยวเราไปสู้คดีกัน
ไม่เป็นไร
พ่ออยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้ทนมามาก
อืม
อยู่ที่โรงพักเดี๋ยวเข้าไปส่งลงใต้เลย
อืมแอนอยู่ที่สำโรงใต้ตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพ่อไปหา
อืม
เพราะอีกนานกว่าจะถึงลูก
อืม
ยังไงพ่อเคยบอกแล้วว่ายังไง พ่อไม่ยอมติดคุกตอนแก่หรอก เพราะยัง
อืม
ไม่เอาพ่อไม่เอา
ไงเดี๋ยว หนูพ่อไปติดคุกอย่างดีไม่เกิน10 วัน พ่อก็ทำตัวพ่อเองได้ลูกมีวิธีการเยอะแยะเลยลูก
พ่อไม่เอา
ไม่เป็นไรลูก นะไม่เป็นไรต้องหนูอยู่กับแม่นะ
ไม่เอา ไม่ต้องพ่อ เดี๋ยวไปสู้คดีกัน อืม
มันทนไม่ไหวจริงๆลูก
อืมไม่เป็นไร
แอนก็ได้ยินมันด่าพ่อใช่ไหมล่ะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทั้งด่าทั้งท้า
อืมไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวค่อยมาคุยกันที่นี่
อีกสักชั่วโมงมาลงใต้ลูกว่าตอน
นี่แอนอยู่สำโรงใต้แล้วตอนนี้อยู่สำโรงใต้แล้ว
โอ้นานลูกเพราะ รถติด
หิวไหมเอากินอะไรไหมเดี๋ยวซื้ออะไรให้
เก็บไว้ที่โรงพักอะไร
อ่าโอเคได้ได้ได้
เพราะแกต้องกินยา
ตำรวจที่
แกเยอะ
แสนสุขเนี่ย
เขาหน่อย
เออ
ตำรวจเขาดีดีทุกคนดีกับพ่อทุกคน
แล้วพ่อเอายาไปด้วยหรือเปล่ามียาหรือเปล่า
เนี่ยสำคัญที่ยาเนี่ยยา
เนี่ยไม่เอามาให้แล้วพ่อ
เออเอายามาให้แล้ว
เอายามาให้แล้ว
ประมาณ7-8 อย่างนะ
เออเอายามาให้แล้ว
แต่ตำรวจที่นี่เขาก็ ดีทุกคนลูก
อ่าอ่าอ่าโอเค
นะเดี๋ยว
อ่า
พ่ออย่าเครียดนะเดี๋ยวความดัน
เจอที่โรงพักนะ
อ่า
ขึ้น
เดี๋ยวมาเจอกันที่นี่อ่ะจ้าจ้า
จะบอกแม่เลยนะ
จ้าจ้า
คุยก็ได้เนี่ยคุยกันบ้างให้กำลังใจกันดิ
พ่อ พ่ออย่าเครียดนะเดี๋ยว
คุณผู้ชมฮะเนี่ยลูกก็เป็นกังวลนี่คือลูกมือปืนนะ
ค่ะ
ลูกบอกว่าอย่าเครียด
อืม
แล้วพ่อบอกพ่อคงไม่ยอมติดคุกตอนแก่หรอก เขากลัวฮะว่ามือปืนจะคิดสั้นหรือเปล่าแต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการคุมตัวและสอบปากคำอยู่คุณผู้ชมฮะผมขออนุญาตตัดสลับกลับมาที่พื้นที่สมุทรปราการหน่อยไปจุดเกิดเหตุนิดนึงฮะล่าสุดวันนี้เห็นบอกว่าผู้สื่อข่าวเราเองเนี่ยได้มีโอกาสได้พูดคุยกับครอบครัวของฝั่งผู้เสียชีวิตคุณสมศรีฮะ
อืม อืม
เป็นหลานของฝั่งคนตายผู้ชายก็คือผู้หญิงขออภัยคุณสุรินทร์
ค่ะ
วันนี้คุณสมศรีเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุสลดอะไรแบบนี้ขึ้นนะแต่เขาบอกว่าครอบครัวเองมีความกังวลใจมองว่าคนก่อเหตุทำเกินกว่าเหตุเกินไปหรือเปล่า
อืม
สิ่งหนึ่งคือเขาบอกเหมือนเลือดเย็นมากอะ
ค่ะ
เพราะก่อเหตุเสร็จสับปุ๊บยิงเป็น10 นัดถ้าดูวงจรปิดคู่กันหน่อย ตอนยิง10 กว่านัดเนี่ยที่บ้านเนี่ยเข้าใจว่ามีลูกๆของฝั่งคนตายอยู่แล้วญาติๆก็อยู่ละแวกแถวนั้นเนี่ยเสียงปืนที่เป็น10 นัดเนี่ย
ค่ะ
แล้วลูกมือปืนพยายามจะห้ามถูกไหม
อืม
แต่ก็ไม่ฟัง
ค่ะ
แล้วยิงเสร็จโยนปืนทิ้งเอาไว้ที่บ้าน
อืม
แล้วหนีจังหวะหนีเนี่ยเขาก็บอกโหมันแบบ เลือดเย็นมากอะ
ค่ะ
คุณทิ้งศพ2 ศพที่เป็นหลานของคุณเองแล้วหนีแบบหน้าตาเฉยบอกจะไปพักผ่อนที่บางแสนเพราะเคยมาเที่ยว
อืม
ขอหลบไปพักใจแล้วทิ้งร่างคนตายเอาไว้เปิดวงจรปิดอีกตัวหนึ่งเข้ามาหน่อยฮะเป็นภาพกล้องวงจรปิดวินาทีตอนที่เขาหลบหนี เต็มจอเลยฮะ
เป็นช่วงเวลา 11:26 นาทีนะคะนายมานิตเนี่ยพอหลังก่อเหตุยิง2ศพเสร็จเรียบร้อยแล้วขับรถเก๋งวีออสค่ะสีบรอนซ์ออกจากบ้านพอออกจากซอยบริเวณนี้เนี่ยจะมีกล้องอีกมุมหนึ่งเห็นว่าเขามุ่งหน้าแล้วก็เลี้ยวขวาไปบางแสนชลบุรีค่ะ
นี่ฮะลองฟังเสียงคุณสมศรีนะฮะเป็นหลานของคนตาย
อาเขาไม่เคยเล่าให้ฟังใช่เพราะว่ารู้แต่ว่าอาแกให้หลานมาทำรั้วให้ใช่แกกลับมาจากชลบุรีใช่นี่ก็หลานก็มาทำให้แต่ปากเสียงไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกันไม่ทราบปัญหาเลยว่าเขามีปัญหาอะไรกันมามั่งอะไรอย่างเงี้ยพี่เพราะว่า แกก็ไม่เคยเล่าให้ฟังไงใช่ ไม่เคยเล่า ไม่เคยรู้เรื่องใช่จ้ะ รู้แต่ว่านี่แกก็ให้มาทำรั้วให้หลานมาทำรั้วแค่นั้นแหละพี่น้องบอก น้องโทรไปบอกว่าน้องก็มาอีกคนหนึ่งน้องก็มาช่วยทำด้วยไง
เขาบอกว่ายังไง
บอกว่าพี่ เขามีปัญหากันเขายิงผมวิ่งได้ยินเสียงปืนไม่รู้ว่าอาพี่เสียชีวิตหรือเปล่าไม่รู้สองคนแค่นั้นแหละหนูก็รีบมากันเลยนี่ใช่
มาเลยซึ่งตอนนั้นเราก็ยังไม่ทราบว่าเสียชีวิตหรือ
ใช่ไม่ทราบเลยว่าเสียชีวิตไหม
แล้วพอมาถึงเป็นยังไงคุณพี่
ก็นี่แหละก็เสียใจเนาะไม่อยากให้เกิดกับครอบครัวกับอาเกินไปค่ะพี่หนูว่าเกินไปค่ะแต่ปัญหาเราไม่รู้แต่หนูว่าเกินไป
น่าจะคุยกัน
ใช่น่าจะคุยกันไม่สมควรแต่มาแบบโหยิงไม่มีปัญหาไม่รู้แต่ว่าอาเคยบอกว่าที่ว่าเขามีปัญหากับ แม่ของอาผู้หญิงอะไรตอนนั้นน่ะนั่นแหละเรื่องนะก็รู้แค่นั้นแหละแกอาแกก็ไม่เคยเล่าให้ฟังเราก็ไม่รู้
คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
อันนี้เขาบอกรู้แค่ว่าเคยมีปัญหากันมาแต่ไม่คิดว่าถึงจะขั้นขนาดนี้คุณผู้ชมฮะอย่างไรก็ตามผมขออนุญาตเปิดเพจหน่อยได้ไหมมันเป็นผังวีรกรรมของมือปืนที่เขาก็พูดเองว่ามีปัญหากันมาเป็น10 ปีแล้วแล้วล่าสุดก็เพิ่งเป็นข่าวกันมาก่อนหน้านี้คุณผู้ชมฮะ4
ค่ะ
เมษายนปี 67 คือปีที่แล้วลุงมานิตเนี่ยแหละใช้ไม้ตะพดไปตีคุณยายพนออายุ 80 ปีครั้งนั้นขึ้นลงขึ้นศาลกัน
อืม
แล้วศาลก็สั่งให้เยียวยา 500,000 บาท
ค่ะ
เปิดข้อมูลเก่าขึ้นมาหน่อยได้ไหมไอตอนภาพครั้งที่แล้ว 4 เมษาคุณยายเนี่ยได้รับบาดเจ็บถูกตีเข้าที่หัวแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างจะสาหัสเดี๋ยวเปิดสภาพคุณยายหน่อยนี่ภาพเก่าในอดีตนะปีที่แล้ว
อืม
คุณยายเคยอยู่บ้านหลังนี้มาก่อนปัจจุบันยายต้องย้ายบ้านหนีไปแล้ว
ค่ะ
แล้วศาลสั่งปรับตอนนั้น 500,000 เห็นบอก มานิตก็จ่ายมาแล้ว 200,000 บาทเหลืออีก 300,000 อยู่ระหว่างการเจรจาคุยกันอยู่
อืม
ล่าสุดก็คือ 4 พฤษภาวันนี้แหละฮะยิงกันตาย2ศพคุณผู้ชมฮะกลับมาตรงนี้ มันมีคลิปเหตุการณ์ด้วยเบื้องต้นวันนี้ครอบครัวฝั่งของ คนตายเขาส่งข้อมูลมาให้บอกว่ามันจะมีลักษณะก็คือพฤติกรรมที่สองบ้านนี้ทะเลาะแล้วก็ด่ากันมาโดยตลอดแต่ต้องบอกแบบนี้นะถ้าเราฟังจากคลิปฝั่งครอบครัวมือปืนก็กำลังบอกว่าคุณยายพนอก็มักจะมีเหมือนปากเสียงอะ
ค่ะ ค่ะ
ตะโกนด่าฝั่งของคุณมานิตมาโดยตลอดและคุณมานิตก็จะมีปากเสียงกลับมาจนกระทั่งเป็นเหตุทำให้เคยตีกันนั่นแหละเอาลองดูคลิปดูฮะ
พูดว่าอะไร ไม่ถามว่าพูดว่าอะไร ถามว่าพูดว่าอะไรได้ยินว่าพูดว่าอะไร สอนไล่อะไร ไปไหน จะไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ ป้าอย่าหลอนตั้งแต่เช้าแล้วพอออกมานะป้าบอกว่าไม่ฟังฟังฟังก่อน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 ฟังกูก่อนดิ ฟังกูก่อน มึงฟังกูก่อนสิ มึงฟังกูก่อนสิป้านะแต่เช้ามาปุ๊บป้าพูดคำแรกเลยว่ามึงเอากูอีกแล้วนี่งงเลยเอาอะไรวะออกจากบ้านไปส่งแม่ที่ทำงานก็บอกว่าเอากูอีกแล้ว ว่าอะไร เอ้าด่าในใจแล้วป้ามาได้ยินได้ยังไง ก็ไหนบอกว่าด่าในใจพูดเองนะน่ะว่าด่าในใจแล้วได้ยินได้ยัง เนี่ย มึงหลอนเองนะทำอะไรพูดว่า
อันนี้คือเหตุการณ์ครั้งก่อนถูกไหม
ใช่ค่ะ
นี่คือฝั่งของมือปืนใช่ไหมครอบครัวมือปืนกำลังอัดคลิปเอาไว้
ก่อนที่จะมาเกิดเรื่อง
ต่อว่าฝั่งคุณยายพนอในอดีตเมื่อยายพนอยังเคยพักอยู่บ้านหลังนี้
ค่ะ
นี่
ไปไหน
เถียงกันไปมา
จะไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ ป้าอย่าหลอนตั้งแต่เช้าแล้ว
คุณผู้ชมฮะ จะว่าอย่างนี้อย่างนั้นคือต่างฝ่ายก็ต่างด่ากันวันนี้ผู้สื่อข่าวเราเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุและเรามีโอกาสได้ไปเจอกับครอบครัวของฝั่งคุณมานิตตรงจุดเกิดเหตุนะชื่อว่าคุณโอฮะเรียกเป็นนามสมมติแล้วกันวันนี้จริงๆครอบครัวของมือปืนเนี่ยก็ไม่ค่อยจะคุยกับเราสักเท่าไหร่ก็เข้าใจก็คงเครียดอยู่คุณโอตอนอยู่ในที่เกิดเหตุบอกว่ายอมรับแหละสองบ้านเนี้ยเดี๋ยวเปิดคลิปคู่กันมาหน่อยได้ไหมทะเลาะกันมาอยู่แล้วก่อนหน้านี้ก็เห็นเขาระหองระแหงกันมาโดยตลอดจนกระทั่งวันนี้แหละได้ยินเสียงปืนเสียงปืนก็ดังรัวๆไม่มั่นใจว่าเกิดท้าทายอะไรกันหรือเปล่าแต่มือปืนเขารับสารภาพแล้วบอกเขาถูกฝั่งคนตายท้าเขาก็เลยไปหยิบปืนแล้วมายิงเอาฟังเสียงดูฮะ
ชีวิต
ใช่
โอ้ พี่โอพอจะได้ยินเสียงปืนไหม
คือพี่มาที่หลัง
ก่อน เออ
คือมาตอนที่เขา แล้วเพราะว่าน้าโทรตามใช่
ยิงกันแล้ว เออซึ่งก่อนหน้านี้นี่เขามีปากเสียงอะไรกัน
มันมีปัญหาตั้งแต่นานแล้วอะค่ะ
เหรอ
มีปากเสียงกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เป็นเรื่องอะไรฮะที่มีปากเสียงกันก่อนหน้านี้
คุณป้าเขาดีกว่าครับคุณป้าเขาชอบด่าโวยวายดีกว่า
คุณป้าก็คือแม่ของผู้เสียชีวิต
ใช่แล้วตอนนี้เขาไปอยู่ที่ชลบุรีแล้ว
เหรอ เออส่วนใหญ่เขาจะแบบด่าว่าเรื่องอะไร
ไอ้เชี่ยไอ้สันดอกอย่างเงี้ย
เหรออ๋อ
อ๋อแล้วเป็นอะไรกันไอ้เนี่ย
พี่โอ
และนี่คือเหตุการณ์เก่าๆในอดีตที่เคยเกิดเรื่องกันกลับมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะผมขออนุญาตล่าสุดผู้สื่อข่าวเพิ่งแจ้งเข้ามา บอกว่าในบ้านของฝั่งมือปืนก็มีวงจรปิดเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นภาพวงจรปิดในบ้านของนายมานิตคนก่อเหตุนะคะจะเห็นจังหวะก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยมานิตกับทางฝั่งของคนตายมีตะโกนด่าท้าทายกันก่อนที่มานิตคนก่อเหตุเดินเข้ามาหยิบปืนแล้วก็ออกไปยิง
นู่นมานิดอยู่หน้าบ้านใช่ไหม ผู้ชมฮะ
อืม
แล้วดูในบ้านดิ
ค่ะ
ญาติอยู่กันหมดนะ
ใช่
แล้วทะเลาะกันแบบข้ามรั้ว
อืม
แต่ต้องยอมรับต้นคลิปผมขออีกรอบนึงมันจะได้ยินเสียงเหมือนมีการท้าทายกัน
ค่ะ
แล้ว10 นัดแบบรัวๆหลังจากเกิดเรื่องมันจะมีวงจรปิดต่อใช่ไหม
ค่ะ
นี่ อาวุธปืนตามที่มานิตบอกหลังจากโอ้ยเนี่ย
อืม
คุณผู้ชมฮะ
อืม
ลุงมานิตพอก่อเหตุเสร็จเอาปืนกลับมาเก็บไว้ในบ้านแล้วบอกโยนเอาไว้อย่างนั้น
อืม
เสร็จสับแกแต่งตัวเลยนะ
อืม
นี่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆคุณผู้ชมฮะหลังจากลุงมานิตแต่งตัวใส่เสื้อ เพราะตอนที่แกออกไปก็ว่าทำไมแกแต่งตัวดีจังเลยฆ่าคนมา2 ศพเหมือนใส่เสื้อผ้าไหมอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขับรถออกไปเลยนี่ลูกๆฮะทุกคนก็ช็อกหมดอ่ะ แล้วก็หลบหนีเลยข้างบ้านอย่าลืมนะมี2ศพอยู่ผมขออนุญาตเปิดกำแพงบ้านตรงจุดเกิดเหตุหน่อยได้ไหมมันจะมีไอ้ที่เหมือนคล้ายๆกับลูกหมูใช่ปะเอาไว้ตัดเหล็กเจียเหล็กอะ
อืม
เวลาเขาก่อสร้างมันก็จะเสียงดังอยู่แล้วแหละเวลามาตัดพวกไอ้เมทัลชีตอะไรพวกเนี้ย
อืม ค่ะ
ตรงจุดเกิดเหตุเองไอ้พวกอุปกรณ์การก่อสร้างเนี่ยยังตกอยู่เลยนะ
อืม
เนี่ย กำแพงเขาบอกยังติดกันไม่จบนะไอ้เมทัลชีตอันเนี้ย แล้วมันก็จะมีพวกอุปกรณ์ใช่ไหมเหมือนสว่านอะตกอยู่ที่พื้นอะเนี่ยฮะแล้วเนี่ยคราบเลือดกระจายฮะ ดู แล้ววันนี้คนที่อยู่ที่บ้านหลังนี้เองก็บอกว่าจริงๆแล้วฝั่งของคนตายคือคุณอำนาจกับคุณสุรินทร์ก็ไม่ค่อยจะอยู่บ้านหลังนี้ด้วยนะ
ค่ะ
ไปไปมามานานๆทีจะมาทีหนึ่งปรากฏว่าจู่ๆวันนี้เขากลับมาแค่ต้องการจะเอาเมทัลชีตมาแปะฝาผนังเพื่อไม่ให้เห็นหน้าเห็นตากัน เนี่ย แล้วฆ่ากันเลยฮะ2 ศพมันมีเสียงหลานอีกคนนึงใช่ไหมชื่อว่าคุณไม้อะไหนฟังขึ้นมาหน่อยฮะลองเปิดเสียงขึ้นมาคู่วงจรปิดหน่อย
ไม่เกี่ยวครับเพราะเขาก็เคยมีเรื่องกันอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยอยู่ดีๆก็เกิดเหตุเฉยเลย ก็ผมนั่งอยู่เนี่ย เสียงปืนปัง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 
นับไม่ถ้วน
ปุ๊บผมก็บอกญาติพี่น้องเนี่ยเป็นญาติกันหมดเลย ก็รีบวิ่งกันมาเลยไม่ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์มาด้วย รีบวิ่งมาอย่างเร็ว ปูมาเจอเขา เสียชีวิตแล้ว
คือคาใจแล้วใช่ไหมพี่
ใช่แต่พี่ผู้หญิงคนหนึ่งเขายัง
ยังมีชีวิตอยู่
มีชีวิตอยู่อีกนิดนึงครับพอผมได้ยินเสียงปืนเนี่ยผมจะนั่งอยู่ในซอกซอยนี้
อ่า
ตรงรถสีดำอ่ะ
หน้าออกมา อ่าอ่า
มันจะเป็นซอยเข้าไปเหมือนตรงนี้ครับ
อ่าอ่า
แค่นี้เดียวแต่เป็นบ้านผมนะ พอได้ยินเสียงปืนผมก็วิ่งออกมาปุ๊บ ผมบอกพวกป้าปุ๊บ ได้ยินเสียงปืนปุ๊บ รถเก๋งก็วิ่งออกไปเลยก็รถของบ้านเนี้ยครับวีออสครับ
อ๋อสี
สีบอลเนี่ย
บอลแบบนี้
ขับออกไปเลยปูดผมวิ่งมากันหมดทั้งบ้านทั้งครอบครัวเนี่ยที่อยู่กันข้างบนนั่นน่ะ
อืม
ที่อยู่ข้างบนรั้วนั่นน่ะ
ค่ะ
เป็นญาติกันหมดเลย
คือแสดงว่าก็แบบทำเจาะอะไรเสียงดังแล้วก็มา
ไม่ต้องเจาะครับหมายความว่ากูจะเล่นกูเล่นเลยคือกูเจอหน้ามึงปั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 งจบ
เขาต้องการที่จะยิงให้หมดทั้งครอบครัวเลยไหมหรือว่าไง
ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเขามีเรื่องกันอยู่แล้วไง
เออเออ
แต่ไม่น่าทำขนาดนี้ครับไม่มีใครโอเคอยู่แล้วคุยกันก็ได้
อืม
คุณผู้ชมกลับมาตรงนี้ฮะและล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวเราติดตามไปที่สภ.แสนสุขด้วยมีจังหวะที่คุมตัวคนก่อเหตุคือลุงมานิตออกมาเราสอบถามบอกจะขอโทษอะไรหรือเปล่าเจ้าตัวส่ายหัว และไม่ตอบอะไรขึ้นรถ
อยากขอโทษคนตายหน่อยไหมครับคุณลุงครับ คุณลุงครับอยากขอโทษอะไรไหมคุณลุงชี้แจงได้นะคุณลุงชี้แจงอะไรไหมครับเขาขู่หน่อยดีไหมลุง อยากขอโทษคนตายหน่อยไหมครับคุณลุงครับ ชี้แจงได้นะลุงนะ เรื่องเสียงดังจริงไหมครับคุณลุงครับ อยากจะขอโทษอะไรหน่อยไหมคุณลุง
ลุงไม่ชี้แจงหน่อยนะครับ
อยากจะบอกอะไรกับคนตายหน่อยไหมครับคุณลุงครับ
แต่คงไม่ให้ข้อมูลนะ
ชี้แจงได้นะคุณลุงนะ อยากขอโทษหน่อยไหมครับคุณลุงครับ
ชี้แจง
เอาลุงมาครับไม่ขอโทษนะ
ตอนนี้แกยัง
เหตุที่เรายิงเพราะอะไรครับคุณลุง
แกยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวรอแกสงบสติลงแป๊บนึง
ขอบคุณครับ
โอเค
มาแล้วเห็นดูมือปืนนะ เข้าใจแกอายุเยอะ70กว่าแต่ฆ่า2ศพนะ ก็ใจที่แบบ นี่แล้วนิ่งมากฮะ ไม่พูดอะไรทั้งนั้น ส่ายหัว ผู้สื่อข่าวถามขอโทษไหม นี่แล้วตำรวจตอบแทนนะตำรวจบอกว่าเขาน่าจะจิตใจสะเทือนใจอยู่ คุณผู้ชมและคนที่สะเทือนใจมากที่สุดจริงๆไม่ใช่ลุงนะคนสะเทือนใจคือครอบครัวคนตาย2ศพคุณผู้ชมฮะผมให้เวลาเรื่องนี้อีกนิดหนึ่ง ล่าสุดวันนี้จริงๆคุณกันจอมพลังมีการโพสต์เอาไว้เปิดภาพนิ่งเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาหน่อยวินาทีตอนลุงมานิตเดินเข้ามาที่บ้านภาพนี้จริงๆเข้าใจว่าคุณกัน เห็นภาพเต็มๆแล้วเปิดเป็นภาพนิ่งขึ้นมาเลยก็ได้ฮะคุณกันบอกว่าลูกติดต่อเข้ามาแล้วบอกว่านี่คือภาพหลักฐานที่ลูกเขามี คนที่เดินเข้ามาในบ้านของฝั่งคนตาย2ศพคือลุงมานิต แล้วเข้ามาในมือเนี่ยถือปืนเอาไว้นะ
ค่ะ
แล้วเป็นวินาทียิงพ่อแม่เขาล่าสุดวันนี้เห็นบอกลูกชายถูกจ่อยิงเหมือนกันแต่เข้าใจว่ากระสุนมันหมดก่อนเพราะยิงไปแล้ว10
ใช่ค่ะ
นัดเป็นยังไงบ้าง
คือลูกชายเนี่ยเขาเดินทางไปร้องกับคุณกันจอมพลังนะคะที่ศูนย์พักพิงของสตง.ค่ะจุดตึกถล่มลูกชายเนี่ยเขายืนยันเลยว่าตัวพ่อแม่เนี่ยคนตายทั้งสองคนคือคุณอำนาจแล้วก็คุณสุรินทร์ไม่ได้มีปัญหาโดยตรงกับนายมานิตนะคะแต่เป็นคุณยายค่ะก็คือคุณยายพนอนั่นแหละที่มีปัญหากับทางคนก่อเหตุซึ่งจริงๆแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าตอนนั้นมานิตตั้งใจจะยิงลูกชายเขาด้วยก็คือคนเนี้ยที่รอดไปนั่งคุยกับคุณกันจอมพลัง
ก็คือเอาปืนจ่อแล้ว
ใช่เขาบอกโดนจ่อยิงแล้วแต่ว่าโชคดีที่กระสุนเนี่ยมันหมดก่อน
มันยากตรงนี้แหละ เขายังไม่รู้ใช่ไหมเขาไปบอกเขา แต่ก็ตอบดีๆเขาช้ำแล้ว
ไม่เป็นไรภาพเพิ่งส่งเข้ามาเพราะว่าญาติเนี่ยเขาเพิ่งไปเลยลูกและคุณกันก็เพิ่งรับเรื่องจริงๆวันนี้คุณกันมีเคสที่อื่นด้วยแต่ก็ตีกลับเข้ามากรุงเทพแล้วเนี่ยไปเจอกัน
ค่ะ
คุณผู้ชมมาแล้วบอกภาพวินาทีที่มันสลดใจคือลูกอ่ะอัดคลิปเอาไว้พอดีเป็นวินาทีที่ยิงพ่อแม่เขา
ค่ะ
แล้วจ่อยิงเขากระสุนมันหมดแม็กซ์ซะก่อน เขาก็เลยรอดตายมาได้แต่ภาพที่ติดตาคือคุณพ่อคุณแม่ถูกฆ่าตาย2ศพคุณผู้ชมฮะ แสดงความเสียใจด้วยกลับมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะ วันนี้คุณลุงมานิตอดีตผู้ใหญ่บ้านก็กำลังถูกคุมตัวเข้าสมุทรปราการจะต้องมาดำเนินคดีต่อ